อ่ากระติกเขาก็ฟ้องแล้วฟ้องใครฟ้องสสเต้ไงครับ
อืม อ่ะ
สสเต้นะครับฐานหมิ่นประมาทใส่ความด้วยการโฆษณาให้เข้าใจว่าการเสียชีวิตของแตงโมเกิดจากคนบนเรือฆาตกรรมทำให้กระติกเนี่ยเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นแล้วก็ถูกเกลียดชังนะครับ
ซึ่ง
เล่าเรื่องของคุณกระติกต่อดีกว่าคือวันก่อนเนี่ยคุณแซนเขาก็ฟ้องแล้วใช่ไหมกระติกเขาก็เอาบ้างสิอ่า
อืม อืม ก็ก็นักข่าวไปถามพี่แซนคุณแซนว่าคุณแซนฟ้องแล้วว่า
อ่า
แล้วมีข่าวบ้างไหมคะว่าคุณกระติกเนี่ยจะฟ้องเพราะรูปเนี่ยมันรูปเดียวกัน
อ่า
นั่งใกล้กันแล้วทัวร์ก็ลงรูปนั้นพอดีแซนเขาบอกว่าตามกันมาเลยค่ะ
อ่า ใช่ อ่ากระติกเขาก็ฟ้องแล้วฟ้องใครฟ้องสสเต้ไงครับ
อืม อ่ะ
สสเต้นะครับฐานหมิ่นประมาทใส่ความด้วยการโฆษณาให้เข้าใจว่าการเสียชีวิตของแตงโมเกิดจากคนบนเรือฆาตกรรมทำให้กระติกเนี่ยเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นแล้วก็ถูกเกลียดชังนะครับ
ซึ่งกระติกอะเห็นเงียบ
หลักฐานเพียบนะจ๊ะ
ๆหลักฐานเพียบนะครับ เรื่องจริงเลยเพราะอะไรเพราะว่าคุณกระติกเขาเก็บหลักฐานหมดเลยใน Facebook ของสสเต้ตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่เจ็ด
อ่า โอ้
วันที่ห้าเขาเก็บอะไรมาบ้าง
ก็คือสสเต้เนี่ยให้ความเห็นสรุปคดีแตงโมว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางถูกมีดฟันขา
วันที่หก
จะตรวจสอบพื้นที่ที่แตงโมถูกถีบหรือโดดตกเรือท่าเทเวศโรงแรมหรูย่านบางยี่ขัน
วันที่เจ็ด
ตรวจภาพจากกรมเจ้าท่าแตงโมถูกโยนหน้าท่าเรือเทเวศอ่านี่กระติกเขาเก็บไว้หมดเลย
ซึ่ง สามวันแล้วปรากฏคือตำรวจสรุปคดีมาไม่ไม่มีแบบ
ไม่มีสิ่งที่สสเต้โพสต์
ไม่มีใช่ด้านสสเต้โพสต์ว่ากติกสนิทและเป็นผู้จัดการแตงโมแทนที่จะช่วยกันหาความจริงกลับมาฟ้องคนช่วยหาความจริงเพื่อปิดปากพี่
อ่า
อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้จะอยู่ฝั่งไหนเลย <laughs> ขออยู่ตรงกลาง
ยากคืออย่างนี้เหมือนที่พี่หนุ่มเคยบอกไงว่า
<laughs> เลือกไม่ถูก
สุดท้ายเราก็ไม่ได้เราไม่ได้อยู่บนเรือเพราะนั้นการออกความเห็นมันคงได้ประมาณนึง
อืม อย่าเพิ่งรีบสรุปเนาะ
แล้วสิ่งหนึ่งที่พี่แอนนาเคยนั่งตรงนี้แล้วพูดว่า พี่แอนนาก็เคยมีความคิดอย่างเงี้ยคิดไปหลากหลายเยอะแยะ
อืม
แต่พอวันหนึ่งที่ตัวเองถูกเรียกไปสอบและเห็นสำนวนที่ตำรวจถือพี่แอนนาพูดเลยว่าสิ่งที่เรารู้อ่ะมันแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จากสำนวนทั้งหมด
อืม
อืม
ดังนั้นถ้าเราไม่มีหลักฐานอะไรแบบจริงๆเลยอะ
อืม
เลี่ยงๆดีกว่าผมว่า
ถึงแม้ว่าตำรวจจะตอนปิดคดีและแถลงจะดูงงๆไปนิด
อ่ะ
แต่ก็
หลักฐานมันตามนั้นไงอืมหลักฐานมันได้แค่นั้นน่ะเนาะ
ก็มีหลักฐานอะ ซึ่งตอนนี้นะคะ มีกำหนดวันเผามาแล้วก็คือวันที่
ครับ
ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้
ครับผม
ที่เราจะได้ไปร่วมส่งคุณแตงโมแต่ว่า อันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอให้พี่แอนนามาอัปเดตอีกหนึ่งครั้งว่าวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยที่ที่ได้มีการโพสต์นะคะว่าพิธีพิธีชาปนกิจคุณแตงโมวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยค่ะจะมีการเลื่อนหรือว่าเป็นวันนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แอนนามาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะ
ครับผม
นี่เลย บ่ายสองถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ
ที่
ที่
คริสตจักรนะครับผม
คริสตจักรจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ก็เดี๋ยวรอติดตาม ถูกต้องค่ะเผ็ดมันส์บันเทิง
ครับผม